ปาเจโร่คันนี้
โอ้ อันนี้รถสวย 350,000
ลดล้านกว่าบาทลูกค้า32แล้วกันนะ
ครับ พี่ให้อีกทีหนึ่งแบงค์
30
180,000 บาท
เฮ้ย 340,000แล้วกัน
เดา10รอบก็ไม่ถูก 180,000
เอาคันนี้ก่อนเลยมา
โอ้แบงค์เมื่อวานมีหลุดมาคันหนึ่ง300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองปี 15 cab four นะครับรุ่น
ครับ
S นะครับปี 12อาจเป็น
ลำดับที่
2.5 นะครับเครื่อง 2.5 S นะครับ
5วันจันทร์
โอ้ย 220,000แต่เกรดดีนะครับเกรดดีก็คืออ่ะเนี่ย
ไปได้ไหมพี่ดูสภาพแบบนี้เป็นยังไง
เอาดูข้างหน้ารถทำสีมาใหม่นะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับมันไม่มีกันชนหน้าถูกไหมฮะพอไม่มีกันชนหน้าปุ๊บเปิดมาก็เนี่ยเรารู้เราเห็นแล้วว่าสีเดิมมันสีอะไรแล้วก็นี่ก็ใส่อินเตอร์คูลเลอร์มามีครบนะครับ4วงนะฮะมีมาให้แล้วนะครับโอ้
พี่ อ๋อนี่คือวิธีดู แนะนำ ปาเจโร่คันนี้
อันนี้รถสวยรถสวยเกรด B ปี15 350,000ครับ
ลดล้านกว่าบาทลูกค้าปี 15
เมื่อวานมีคันหนึ่งขายไปประมาณ 400,000 ถ้าหน้าร้านต้องมี 500,000 กว่าบาทคันนี้เลขไมล์แสนเดียวเรื่องไมล์นะเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันแท้หรือไม่แท้วิธีดูเนี่ยเราคำนวณจากปีรถจากสภาพรถ
ไม่แสนเดียว ปีรถนะ สภาพนะลูกค้านะ
เป็นยังไงหรือให้ชัวร์ก็โทรเช็คศูนย์แม่งเลยอันนี้เป็นตัว
ครับ
TRD
ลำดับที่7 นะครับ
ครับ
Vios ปีอะไรครับพี่
1.5e นะครับปี 2015 หลายคนบอกว่าเอ้ยเอาสติกเกอร์มาติดหรือเปล่า TRD
TRD อันนี้แท้นะ
มันมีองค์ประกอบของมันอยู่เราส่องเข้ามาเราจะรู้ว่าคือข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นเบาะหนัง
ครับ
ด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นกำมะหยี่แล้วก็มีตาปั๊ม TRD เห็นไหมตรงกลางตรงหลังเบาะตรงพิงเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
ตัว TRD Sport Evo ตัวคิ้วตรงคอนโซลมันจะเป็น Kevlar 220,000 คันนี้เกรด E เกรด E อย่างคันนี้เขาบอกว่าหัวแชสซี
หัวแชสซีเป็นไงพี่
มีรอยซ่อมถ้าหัวแชสซีเนี่ยมันมีรอยซ่อมอาจจะมีรอยเชื่อมรอยข้างล่างคือมันต้องซ่อมอยู่แล้วว่ารถมัน
เป็นสร้าง
อุบัติเหตุมาพอถ้ามันโดนแชสซีเมื่อไหร่มีรอยเชื่อมเนี่ยมันต้องเป็น E แต่ที่เป็น E เนี่ยบางคนบอกเฮ้ยโอนได้หรือเปล่าจริงๆโอนได้ถ้ามันไม่ตอกนะครับไม่ตัดต่อจริงๆเนี่ยมันก็โอนได้ราคาแสนเดียว
ครับ เกรด E คันนี้ แสนเดียว
นะครับแสนเดียว
แต่ตีเป็นเกรด E ก่อนเพราะว่าแชสซีมีรอยซ่อมมา
แสนเดียว ครับ
ลูกค้าลองดูก่อนราคาพี่ว่าโอเคไหมสมเหตุสมผลเขาไหม
เอาได้คันนี้มันขายได้อยู่แล้วก่อนแล้วกัน
ได้ใช่ไหมพี่ นาวาร่ามั่งลูกค้ามาดูราคานาวาร่าอัปเดตราคานาวาร่าเนี้ย A อย่างเงี้ย
ครับ เกรด A ปี 15พี่ให้แบงค์เดาว่าราคาเท่าไหร่ไม่มันสูงไปนิดนึง
ปี15
180,000
32แล้วกันนะ
พี่ให้อีกทีหนึ่งแบงค์
30
180,000 บาทตัว
เฮ้ย
V นะครับ V King Cab นะครับเป็นเกียร์ธรรมดามีฟังก์ชันพวงมาลัยด้วยตัว V นะครับปี 15 ตัวนี้หน้าร้านต้องมีอยู่เกือบ 400,000 อ่ะ
มาดู Fortuner สวยๆอีกหนึ่งคัน
เดี๋ยว เอาพี่ให้แบงค์เดาราคาออโต้
ปีอะไร
08 2.7V นะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับรถคันนี้รถสวยไม่มีชนเลยเป็นเกรด C
เอางี้ผมให้ 340,000แล้วกัน
เดา10รอบก็ไม่ถูก 180,000 180,000เอาให้ดู
180,000 น่าลุ้นมาก
187
มาเป็นคันนี้ครับ
สปาร์ค 3.0 ขอยกเป็นไฮไลท์เลยแบงค์
ไฮไลท์เลยพี่สวยมากเกรดบี
ครับ ใครที่กำลังหารถนะครับเขาออกแบบมาเพื่อขนนะฮะบรรทุก
ใช่เลยครับพี่
ตัน2ตันเนี่ยสบายเลยเขาเสริมแหนบ ติดตั้งเพลาลอยมาแล้วนะครับ เพื่อบรรทุกเป็นตันๆเนี่ยได้เลยคันนี้ปี 2020 นะครับเครื่อง 3.0 S นะครับ
โอ้โห รถใหม่
ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้า เครื่อง 3,000 วิ่ง 60,000 เกรด B นะครับ รถไม่มีชนนะครับ
60,000 โล
340,000
จากป้ายแดงเท่าไหร่พี่
ป้ายแดง 600,000
โอ้โหครึ่งครึ่ง
ตัวนี้5ปลาย 600,000 นะตัวเนี้ยต้องมี
ครึ่งครึ่ง แล้วคุณได้คอกไปด้วยแหนบไปด้วยเสริมเพลาให้ด้วยเรียบร้อย
นี่ เขาทำมาแล้วนะครับ
ลูกค้าพร้อมเลยนะ
ชุดนี้น่าจะอยู่ประมาณ 4-5 หมื่นเผลอๆเกินจากการคำนวณด้วยสายตาตัวนี้ประมาณหมื่นต้นๆเนี่ยคอกเนี่ยไอที่พี่เอ็มไปทะเลาะกับมันอ่ะไอ้วันนั้นอ่ะไอตัวนี้เลย
จากนะ ทำไมอ่ะ จริงเหรอ
คันนี้แหละใช่เปล่า
อันนี้
ขอโทษ ฉันไม่ค่อยเข้าใจ
อ่ะไอ้กูถามมึงอยู่ไหนมึงก็บอกมึงอยู่ไหนแล้วมึงไม่เข้าใจแล้วกูจะเข้าใจไหมไปสยามอินเตอร์การประมูล
ฉันค้นพบมากกว่าหนึ่งสยามอินเตอร์การประมูล
มึงตายมีที่เดียว
อะไรคะ
สภาพนี้ผมต้องบอกก่อนนะไม่ต่างจากมือหนึ่งเลยนะลูกค้าดูเอาเอง
2020 เลขไมล์ 8,000 โลป้ายแดงนี่มี
นับลงทะเบียนเลย
800,000 กว่าแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
แล้วเปิดเท่าไหร่พี่
หน้าร้านมี 500,000 กว่าอะผมว่าเกิน 5 กลาง สภาพเนี้ยไมล์ประมาณเนี้ยเกรดสูงสุดเรามีแค่
แต่สภาพนี้นะ
A นะครับแต่ว่าผมให้คันนี้
ครับ
A บวกเลย
ขอราคาเลยพี่
420,000 พูดถูกเลย
420,000จาก 800,000 กว่าบาทลูกค้า
420,000 ถ้าใครมีความประสงค์นะฮะอยากได้คันนี้จะประมูลออนไลน์คันนี้นะครับ
แบบนี้แหละ เอาไปเถอะ
ผมการันตีให้นะครับรถไมล์ 8,000 โลนะครับกดเลย
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่ต้องดูเลยแล้วฮะ
ไม่ต้องมีอะไรแล้ว
รถไม่มีอะไรเลยเกรด A ครับ A บวกด้วย
อย่างเงี้ยไม่ต้องดูเยอะเลยลูกค้า
Wildtrak ตัวนี้ปี 16 3.2 ตัว Wildtrak เกรด A
โอ้โหเกรด A
280,000 ครับ หน้าร้านเนี่ย ต้องมี 500,000 เอาตรงๆ ตอนเนี้ย ไม่เชื่อไปเปิดดูได้เลย
แสดงว่ามือหนึ่งนี่7 เกือบ 8เหมือนกัน
โอ้ยไปเกือบล้าน
เฮ้ยจริงเหรอพี่
900,000 กว่า
โอ้ย
3.2 นะครับ ตัว Wildtrak นะ 4x4 นะครับรถเกรด
โอ้โห
A
ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ดูคลิปเรานะครับและเห็นว่ามีประโยชน์นะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อรับชมรับฟังข้อมูลดีๆและเป็นประโยชน์กับเพื่อนในอนาคตนะครับสำหรับช่องต่างๆนะครับที่ต้องการมีรายได้ต้องการหาสปอนเซอร์นะครับอยากให้มีผู้สนับสนุนนะครับทำช่องแล้วไม่มีรายได้ทำทำไมครับเราพร้อมเป็นตัวกลางนะครับในการสร้างรายได้ไม่จำกัดให้กับยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับหรือช่องต่างๆนะครับติดต่อเราเร็วๆด่วนเลยนะครับเราจะเป็นสปอนเซอร์ให้ท่านขอบคุณครับ